วันนี้วันนี้วันนี้สบายดีพี่น้องเห็นส,สบายดีเอฟซีส, FC สุข,ขุมสุขคนยินดีตอนครับขับสุสองวาวสุขคนยินดีพี่น้องวันนี้กันมาพบกับรายการสัมผัส YouTube Day. ยูทูบเบย์ตอนนี้เขาก็อยู่กับ สาวโดเด้อพี่น้องเดิ้ลวา่าสาวบอบบี้ายลุยนั่นเองเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดจื่อได้แน่สาวโดสาวโดในนำ้ำอันก่อนเพิ่นกัดซื้ออันบอบบี้ายลุยมึงยังซื้อสองขึ้เก่าอยู่ว่ะโดเมือนี้เ้าเซมาสัมผัสพี่น้องพี่น้องถูกร้านกันไมนยังไงเขาหล่อแหรฮะไม่ต้อบอกเลยว่าสาวเนาะจิบะไห่อยังหนาวเหรอ วันนี้เขาจะขยันเนี่ยเหี้ยเหตุกลวันนี้เขาสิมาซ้ำผระซาโดเนาะพี่น้องซีวิตการได้ลูกหนึ่งนั้นเป็นจังไรนี่ฮะเองที่ผูกเดี๋ยวอยู่ได้นอนอยู่ว่าได้ขี่ได้เงี้ยวอยู่ว่านี่พวกอันนี้เป็นลูกสาบะบีแล้วพี่น้องซื้อน้องมีมีโอ้จังแนมเห็นจั้บ่เห็นเนาะเดี๋ยวเขาไปปั๊บมุมกลกองกันเลยแป๊บนึง กกไก่ปวดมาจากโดไก่หลายเนาะซ้ำนี่พอดีอาซ้ำนี่พอดีวัน <c oughs> นี้เอาเสมสาซ้ำผ่าส,สาบบีสาวโรอันชีวิตหลังจากมีลูกหนึ่งแล้วมันเป็นจังไรแน่มันม่วนอ,อยู่บนะ่มันมีความสุขอยู่บ่เนาะมันเป็นจังไรแน่นี่เนาะมีลูกแหวดิม, <c oughs> มันฟาดเไปดูด <c oughs> เดีเย๋ยวตีละโอ้ยใส่เลยนี่เรับซีมาสัม,สามผัาซาโรเนะเาะสบายดี<จ>อีกเท่านึงจ้าสบายดีเลยน,นีนะบ,บ,บ๊อบี้ายลุยเนาะตอนนี้เพิ่งะล่างกันซีหนึ่งข่าวจกข,ขย็ยน,นหนึ่งขาแรกนั่งไม่มีหัวซึกจกังไหนมีแม่คนแร <c oughs> กใครวาจะักง้งนก เดียวพี่น้องเป็นเจไดมีลูกคนแหลกความหูซึกมันเป็นจังไรแน่ล่ะจังึกยังเกิดหูซึกยังเพราะอะไรแต่แบบว่าเออการเลี้ยงลูกมันเป็นแน่ไรน่ะนี่การเป็นแม่คดนะเอาเพราะว่าเขามีลูกคนแหลกเขาทำอีเดนตะกี้เป็นแม่คนตะกี้เขาเป็นลูกความรับที่ชอบเป็นผู้ใหญ่ก็เก่าหลังจากแต่ก่อนเนาะพระท่านเนี่ยมีลูกหันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เด้เนาะ เปิดหนีมาชีวิตเปลี่ยนบึบป่ะเดียวเลามีลูกแดดมันเป็นแนวอะไรก็ธรรมดาของใครธรรมดาบ่ะมีลูกแดดมันคือแบบมีความสุขมีความเมื่อยเนี่ยแต่ว่ามีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยมีลูกมีแต่เลี้ยงเองเลี้ยงเองความปรารถนาถามนี่ชีวิตคู่หรือว่าครอบครัวก็อยากเลี้ยงเองมีลูกก็ต้องเลี้ยงเองทุกแน่ซุกแน่ปนกันไปน้อพี่น้องบ๊อบบี้บ่อยากให้เป็นภาระภัยได้นะบ่ต้องบ่อยากผักน้ำพ่อน้ำแม่ลอยากเป็นภาระพ่อแม่แต่ว่า จุดประสงค์ว่าบีก็ทำนี่ก็จากเลี้ยงเองได้กูวะเดี่ยงลูกคนหนึ่งตอนนี้กำลังได้อายุสิบเดือนอน,นอกที่นอนที่หอดหนึ่งปีแล้วแป๊บเดี่ยงน้อเวลาผ่านไปไวขนาดขยันคอยคอยเลี้ยงลูกคอยแปลว่าคอไป,ไปใช้คอย,อยอออเลี้ยงหูซื้อปานบใบอียงนะแป๊บเดี่ยงน้องเวลาผ่านไปไวขนาดเอาลูกคนแกเป็นผู้หญิงอายุสิบเดือน เจ้าบัดมันใหญ่เจ้าอยากให้มันเป็นเนียงเนี่ยอยากเป็นเนียงก็เป็นเหมือนเป็นเนียงก็เป็นบออิสระให้มันอิสระเต็มที่ระดัะดลกเขาแต่ผนเดียงคนเองมาเป็นภาระคนอื่นเพาะบ่อยากวังคาบลูกได้คนหนึงวางเนียงแน่คนหนึ่บ่ได้วังบ่ปีบ่ได้วังเน้อพี่น้องบ่ปีเดียงเขาให้ดุเติบใหญ่ไปแต่กระเด็เนาะแต่ว่าบ่ได้วังเน้อเขาให้เป็นคนดีกับพ่อเนาะแต่ถึงสิจุอาชิ้นังกระย่างเขาต่บ่เดือดดอนไผ โบเดอรดอนคนอื่นกับสรางเนาะพี่น้องเนาะงั่วกับสรางโบเดอรดอนคนอื่นเนาะช่วยช่วยอะไรช่วแบบไรกับสรางช่วคือแม่มั้แม่มันช่วยอแม่มันแม่มันโคตรช่วเลยแม่แม่จะช่วยจีบบอช่วยจีบบอหู้ยพี่น้องเอ้ยอีเดีน้อมาซ้ำผาดเพิ่นหาเงินน้ำเดียงลูกน้ำเด้อพี่น้องบอสบีงเก่งเท่นไหรลูกตอนอายุจักปี่ก็สี่สี่ปีเนาะ เป็นสักสี่ปีแต่ว่าหนาเพิ่นยังคือเด็กหน่อยนะเด็กหน่อยลูกง่ายก็เป็นสาวผมกันสาววันนี้พาลูกไปหาผู้บ่าวไปว่าลูกไปกับแม่เนาะแตเนาะไปแดดด้วยกันไปเหรอถ้าไม่มีสิ่งใหญ่นี่ก็โดนอยู่แหละพี่น้องเยก็สาวบอบีเพิ่นสิเดียงใหญ่ก็มีความสุขในแต่เด็กทั้งชีวิตแทนเพิร์ฟดี มันก็มีความสุกแต่ว่าไม่ได้ดุไข่แห้งถูกถูกที่ชุดแต่ตอนดุดุบทสอกสบายนะถูกแต่ว่าอันนี้ดุธรรมดาเนี่ยบ่ได้เป็นยังเดี่ยงได้สบายสบายก็ได้มีอันนี้เนาะมีกำลังใจก็คือดุว่าตอนนี้แม่นกำลังใจบอบบีคือดุเลือกพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังใจสาวบอบบีคือลูกเนาะบัตรตะก่อนเนี่ยสาวกำลังใจคือยังตอนนี้กำลังใจคือผู้บ่าวไปฮะผู้บ่าวห่างเลยกำลังใจคือผู้บ่าว เียเอาอีกว่าเสียผัพวจะคนกาบาสะตนีซ้ตายห่วยฉันมีคนเอาเอาได้ร้ายดุดุ้กโดยเอาจะว่าจใคแม่จะดีบ๊อบม่เม่พอใหม่มาลูกคนเดียนสวยไดลูกคนแหล่มาโดนหมเหรุกคนทงไปอีกขอีกขี้ คนแรกเสเอาย่วอีกซาบอบีเพิ่เจ้ยอีกว่าคนที่สองสมมีเอาาฟัวบอบาูลูกลูกลูกันเข้าดีเข้าเดียงซอยกัเสีเอายู่รอเพราะอะไรคนเดียวเนี่ยเอายังลายแทะเอาคะนออันมาเห็นหน้าสอยกันบะแล้วไม่มีว่ม่มีไม่มีเลยก็ียบดแล้วฮะเ้มาซ้ำผ่าพิ่น บาสุกก็คือสี่ตนอยู่ตรกเนาะว่ามีคนเอาเด้ซาโดบอไบี้คนหนาคอยบอสเดยซี่แดดไม่ได้โน่นนี่นั่นบอสเด้์ซี่แดดได้ซุกแต่ว่ามูไปเด็ดไปยังขอกกระส้นบราเช่ซื้ออันนี้เป็นคนแรกเนาะคนแรกในหลุนบาสุกแมงที่ได้เอ้ได้ลูกแบบนั่นครอบครัวเนาะได้ลูกคนแรกมันซาโดอันเพราะว่าหมู่ตอนใหญ่มานน้ำกันกระสุมีบาสุกบอบบี น้อยๆเนาะน้อยๆเลยกับพีใหม่ปีใหม่เลยกับน้องอันน้องอันนี่กับหากันใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่นับนับแต่ห้าเท่านะสามสีข้นซะในครอบครัวบอสุขนาดในแบบญาติพี่น้องก็น้องดุกตีดูกน้องก็จะมีสีข้นนี่แหละคนแรกที่ได้ลูกก็คือสาวบอบบี้แบบว่าเป็นวัยรุ่นคนะพี่น้องเป็นวัยรุ่นทัมอีทกับแบบว่าเป็นประสบการณ์ขังทัมอีทเนาะที่มาได้ผัวแล้วก็ได้ลูกคณะ ก็เลยสิแบบว่าบางที่บางอย่างที่เ่าบบหูโบยังเนาะก็อาจีพแบบยากแน่แล้วเนาะการเป็นแม่คนขังทับอิดยากหน่อยนึงยากอยู่ยากหน่อยนึงว่าหาสิบเปอร์เซ็นต์ความยากความยากครับบอมีความสุขกับถูกอยู่นะในน้ำกูในื้อที่แบบเถอกูไหลครอบครัวกูมีลูกให้กูเห็นใจแล้วก่เอาเดี๋ยถูกเต่าเราด่าเอาคือว่าบ่เอามึงรมามึงมีความสุขกูก็อยากมีความสุขหากเขามึงก็เอาจะเป็นยังถ้าหักเขาเอาเลยบ่ กันหักเข้าวขางเดียวได้สักหักข้าวขางเดียวกับเจี๊ยบดีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ข้าตะกี้ไปไซสกับไปตรงต่อตรงต่อน้ำกันเนาะบ่าวสุกกับบอบบี้ว่าสิไปหาหนุ่มไม้บ่ไปนั่นไปหนีบ่โอ้เจ้าดังอันนี้กิดดิดดิดบาซูกันตะกี้คนเบิ่งเฮาหลายหลายเนาะบอบบี้เนาะบ่าวสุกกับบอบบี้นี่คือว่าอันดับหนึ่งเลยในทีมงานยินดีแต่ก่อนเนาะสูบพวกน้อยอยู่บ่คือว่าแบบว่าเดี๋ยกับ พอโตนะตะกี้นะบ้านนับหนึ่งดอกตะกี้อย่า <Yeah. S 1> งไปใส่โอ้คนกับเบิ้งโอ้มากไลายมากไล่บอสุกไปกับบอบบี้กบอเคมีเขากันนะพี่น้อง <Okay. S 1> ไปหาหน่อไม้บอไปหาเฮดบอแต่กลับไปหั่นไปหนีเนาะ uh huh. ถ้ามักสีเฮ็ดคลิปนทำกันแหลคนเบิ้องลายพี่น้องจนตะขาตะกี้เอฟซีบอบอสุกกับบอบบี้เป็นผัวเมียกันได้ตะกี้ก็ถักเมียเขาปะ บอกสุกกัะบบบีเป็นผัวเมียกันบ่กเขาว่าตะกี้โอ้เขาว่าบาอเขอาว่าลูกพี่ลูกน้องกันมีเอฟซีบอมกักหอยกับจ่ายได้ไปน้ำกัน,น,นม,มันสิมีจำพวกนึงเว่าเขาว่บอมกักเอออเขาฮอลล์ปลูกกันแต่คนนี้มอกกับเพาะเนาะผู <c oughs> ้เลี้ยงถาลูกมันใหญ่ผู้เลี้ยเนาะพี่น้องใจสิได้ไปน้ำกันอีกน้งองอวดผู้น่าก็สิได้ไปแล้วพ้อถิ่มในกระวออหว่างกลางเมืองไปตอนนี้ไก่ยังบ่ทันได้ลือฟื้นความเก่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวผู้เลี้ยบัดลูกมันใหญ่ก่อนยังสิพาไปหาถ่ายคลิปถ่ายยังเพราะว่า บาสุกกับอบี้ไปน้ากันอ่ะม้วนพี่น้องหยอกกันนั่นนู่นนี่อันแบบอันมันม้วนเถอะนะควอมว่าอันนี้จนนิฟซีว่าบาสุกกะบอบม้วนน้ำบอบี้แน่เพห็นวหมพ่อแต่ว่าบาบบี้ได้ลูกไหมเนี่ยบาสุกกะบอบคอยได้ถ่ายคลิปน้ากันนะบาสุกกะไปถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้แล้วแต่ภาษาบาสุกนี่แหละเพราะว่าบอบี้ก็ฆ่าลูกเลยจักสิไปถ่ายจังไหนบุญเรื่องคลิปซิปมือนะเออบุญเรื่องคลิปซิปมือนคือบุญ แต่อย่างนั้นหลอดมึะมันด้ถ่ายมันเบิร์ตไฟในการถ่ายคลิปบางเบิร์ตไฟต้องขีดหอดพัวมึงมันได้ขิดหอดอีดีอุ้ยบางอย่างก็บางมือแบบว่ามันมันกรบบาดเนี่ยแลมันไ่อยากถ่ายบางบางมือกับเป็นบ้าๆบ่อยๆถ่ายดูบรถ่ายถ่ายมาหลอกตกแต่งในถ่ายหนึ่งเขาเบิ้งลู่ก็ไดแล้วนอกคลิปนึงพี่น้องเกยว่าซุกนี่อย่างและถ่ายแล้วขอ ยังก,กท่าแล้วก็อันนี้เขาใส่ไม้เนาะพี่น้องเขายืมไม่บาน้อยมาใส่เป็นดจเสียงดีบ่พี่น้องอยงไเทสใหมอยูแมนยู่ป่ไปลองเบิ่งกันวะอยากได้ไหมยูพี่น้องตอนนี้บาซุกมีแผนว่าสิซือไม่ไม่สิซือไม้เป็นของตัวเองเนาะกำลังเก็บเงินอยู่ราคากระแพงเติบอยู่แต่กระซือกล่องนำ้ำเวลาไปถ่ายคลิปสัมพงสัมผาม่จังง่ายนะ <S <S ไปถ่ายคลิปเลาะตะลงตลาดตะลี่อ่ะไม่มีลำเน้อได้การเมืองบานหนึง่ง แจมเป็นยูทูบเบอร์เด้อสดีบต่อไปนะสด,ดีต่อไปก็สิได้อันนี้ได้หายไม่มีแล้ววันนี้ <c oughs> ต่อไปแห่งสิแบบอันนี้อนาคตเนาะพี่น้องพวกอ่อินฟลูเอนเซอร์นี่แห่งสีไลพวกได้โบกเก่งนี่คือแบบไปบล็อตดเด้อนะยูทูบนี่ยก็ซื้มาหอดีมันฟังง่ายนะจ๊ะเดี๋ยวไปเทสอันนี้ก่อนเบวงแน่พี่น้องมิมี่อยากไปหลินน้ำมูมิมี่มิมี่ มีมี <S <S ไปดินน้ำหมูอ่ะผู้คนอยากไปดินน้ำหมูเพิ่นมาพี่น้องมือนีฮอกไกสิมา ok รีวิวชีวิตซาโดะตะละมือนอน,อน,น,น,นว่าเออพิ่นเห็ดยังแน่ชีวิตแม่ลูกอ่อนนี่แหละแนนี่แหละพี่น้องดีเพื่อนอยุสระนี่ใดเนาะตุ๊กแกเห็ดเรียกหนึ่งเขา่าหนึ่งหน้ามล้างสวยเห็ดกิน กลับอยู่กับลูกจังซี่แหละเนาะตามภาษาแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเด้อข่อยเนบ่ออกใหม่ๆเอิ้นแม่ลูกอ่อนเนาะตอนบ่ทันออกเอิ้นแม่มานนี่ะลูกก็สิติดตงต้อยตงต้อยตงตอจังซี่ดเอ้ยข่อยนี่อยู่บ่ได้หรอกข่อยให้ข่อยเอาลูกอยู่บ้านจังซี่่นวแต่ว่าามันสิใหญ่เอ้ามันใหญ่นี่คือสิมีแงเนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่าก,ก็ดีอย่างหนึ่งได้มีดุัน,นงูเงาอีกแบบหนึ่งเนาะมันแบบ,ม,ม,บมันมีมูเบามีมูหยอกมีกําลังใจอีกแล้วใ,ในการเห็ดเวีรเห็ดงานหาเพื่อลูแค่บ้านหาเพื่อลูอย่างเดียวเปล่าจะพาไปที่ละหาเพื่อลูว่าแบบนี้มันมีงานเปลียนแตะดุขึ้นไปหาอยู่ว่าคนเก่า <c oughs> หักเขาแล้วเนาะรักเขาเศร้ารักเขาเศรครับ ซาโลนี่แบบว่ารักแหงชอบแหงรักเขาชอบเขาน้อพี่น้องถามมั่งเลยของข้าวมันก็บินมากขนุกเกลียตอนนี้ก็ยังเป็นแม่เลี้ยงเดียวไปก่อนเนาะอีกจักหน่อยก็สิเป็นนันี่เราคนวะซาโลคนวะรักเขาชอบเขาตอนนี้รักเขาแหงบ่ธรรมดาอยู่ได้อยู่ได้ผู้ไปได้ลูกซาวบีเอ้ยมีมั้ยมีมา ไม่มีความเป็นทหารผี่น้องเลยว่าซุกก็ได้เห็นแต่ลุคนอื่อแล้วเนาะกันถือที่ตัวเองเจ๊สีเป็นยังไงคือกันและที่ตัวเองก็ได้เป็นขอะเป็นขัวนี่สิเป็นนี้นีความสุกอยู่บ,บ่บาซุกนี่ก็ดีเนะาะ<ม> อ๋อบางที่หักเขาแหละเข<อ>าบหักักเอาตยตอนทั้อีนหักเดตอนทัอมันหักกัน,นกอยบาแน่นบ่ทัอีมันหักกัน,นมึงด่ามึงกัย่าหักเออมึงด่ามึงกเออมึงมึงหักมึงก็บอตรงด่าแต่ว่า ดาคือความมาความหักบอกไไปเฮียนนะใส่อีหามเฮียนได้ตอนมึงดาถ้ามาดาคือแบบหักกันเป็นบะไโดบะเขาบะบะบะหักกูบอดาเลยกูม่มีเอ้ยนนพิจิดกันประห้ดใจแต่ก็ด้บมื่อหนีซาบมาเป็นไเป็นไปสวนบะซาบไมาไปสวนพี่น้อ ลูกซาโดอยู่คนเดียวอ่าค่านุ่มค่าเฟิร์สต่เดือนเบิร์ตเท่าไหร่แต่เดือนเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายลุค่าค่านุ่มฮันเดอร์โดยเฉพาะแต่ค่านุ่มฮะสามสามหลาดสามหลาดประมาณอ่าหนึ่งหมื่นนี่หุ่นเนี่ยหาพันประมาณหาพันอ่าพันประมาณค่าเฟิร์สประมาณหาพันกัวบาทนี่แหละค่าเฟิร์สค่านุ่มเออร่วมเบิร์ตบอกหาหุนพันนี่ละ รถตำหนักว่าขาใช้จ่ายดเดือนนึ่งฮะเดือนหนึ่งประมาณห้าพันก็แพงฮะตี้แพงเติบต่อไะสมมุติว่าเอาห้เางเงินเดือนถ้าหาเงินนอนเงินเดือนเดือนเก่าพัาดเขาหายลูกไปและหาพัาดกายกินขาอยากคาเฟ่ใครยังเขาได้ส้อ ที่ชุดในโดกเนี่ยนี่ที่ชุดในโดกเออที่ชุดในโดกเนี่ยนี่กอดขึ้นกอดครับนั่นนี่อีปีนท้าบ๊อบเงินดอยด่านกับอีมิมีมึงเสียเถอเอาอีมิมีสั่นมาแม่หักลูกเนาะแนวนี่บ่มึงคือว่าแม่งบ่หักมึงสามเอยกู่ได้บบกพ่อครับเรืงเสียแบบพี่กับแม่ก็เคยบอเลยแม่กูปวดได้หักกูหรอกกูปวดได้เคยบอว่าแม่บ่ได้หักกูนี่เคยของกูเพราะว่าข่อยกับแม่บ่ได้อยู่น้ำกันถ้าถ้าชบ่ได้หูชึ๊กหักกันนี่มันก็บ่ได้เป๊ะ กูนี่เคยกูนี่เคยหำไมเคยว่าแม่บอกหักเดจย่ามแบบว่าเราหักเดจกูก็เคยนะกูคอยกบแม่คอยเองค่ะเราอยู่ไทยเนาะแต่ัหน่อยขอบได้โทได้หรอกเราไปหาเงินหาครับเนาะคอยอยู่กับแม่ฟูยแต่หน่อยจนใหญ่ขอกระหักผู้นี้ได้กลัวนะเออเหักเบวบางก่อนขั้มกับก่อนท่ออ่าโบนัสเฮ้ยนั่งดูสุกมา อเพี่น้องสัมแฝดซาโรนะชีวิตแม่ลูกรอนตระมือตระเวันเกิดประมาณนี้เลยเนาะค่าเสดจ่ายการเลี้ยงลูกกันเดือนละห้าพันประมาณนี้ไปโรงพยาบาเกับเบสจะาหาเองหมอหาเองพอเพิ่งกระซ่งเดือนละสองพันเดือนละสองพันเดือนละละปลายหานลำกันนะใครยุ่งพอมันยังเอามาให้ละมันเห็นหนาดูมันหมดจะมันเ้งยังจะง่ายอย่างงี้ ไหนน้ำได้อยู่คนใส่อยู่บางคนก็บอกโอนมาหายว่าโอนไโอนกับพายสีบอกเนาะได้ใช้อยู่เรื่อยพี่น้องถึงมันสีสั่วงโอ้นะถึงสีสั่วกันห้าคัววันทีคือเก่าอีควางโดเอ้ามันจะมีแนวตอบปะตอบครับนี่แหละพี่น้องชีวิตไม่ต้กอ่อนนะจ๊ะเอาเลี้ยงฝ้าเลี้ยงฝ้าใหญ่เด้อไงเด้อ นี่ใหญ่ไยวนี่มหนื่ญ่มากสิเป็นอย่างกระรีใหญ่มากเป็นกะดีว่ามันมันหนิบเธอได้หน่มากเป็นกะดีน้ำลุกซุกจะเด้อขอไปในคำหยาบแล้วพี่น้องว่าพ่มันหัวเนาะเอาเอาเป็นดีๆว่าม่มีเป็นเรื่ดุกเป็นเรืบ่กรีเป็นกระเป็นได้หรือเอตปล่างถัวอมึงใส่ดูล่างกับเป็นงง บ่มียังเนาะจักสิเฮ็ดยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องนี่แหละตะกีกัสสีประมาณนี้เนาะลืมลืมงานความเก่าความหลังใส่ไปกลับไปเป็นคือเก่ากับ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างแบบใหญ่เนาะเติบโตไปคนอาทิตย์คนอาทางยลอะกัสิอยู่จังซี่ละลบไปลบมาจักได้สิว่าอีนี่มันก็เป็นไม่ลูกอ่อนจะหน่อยบัดลูกมันใหญ่พุ่นแหละเฮาจังสิได้ไปถ่ายคลิปนํามันเนาะ สิผ้ามันไปหาแง่ไข่มดแดงไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้เนาะขอบคุณและแต่ว่าใหญ่เพื่อจะไปให้ยูน้ำผัวคนมาจากเออเออไปก็หลได้ไปยูน้ำพ่อคนแรกแาบนี้สามีมีแมนวะยูน้ำพ่อจังวะไปหวะเพราคนอยู่บ้านสะบายพี่เนาะแต่นโคตรเพราะว่าตอนนี้บอบบี้ยังอยู่น้ำน้ำอ่าเติมอะไรยังขึ้นด้วยนะครับ แม่เถาอ่ะแม่ของแม่แม่เถาว่ะดูว่าย่ายเห็นได้เนาะนองบสยย่ายยังบัทรนมีเพื่อนเป็นของตัวเองยังบัทนีมีอียงขนานีเตุลนี่เนตัวเะลุเป็นของตัวเองกับผัวเนาะอะไรกันเอาวัฒนธรรมกรอันแมจกเลยจากเียยบะปยปยูบนตัวเองยากอยู่หน้บ้านน้าถ่วมเดียวอไม่งิ้นกอนพี่นเราอยเกษตรนี้ไปอยู่ภาค้นนา เอาไปวะอนาคตขันมีเงินเนาะเอาสมมุ่าฮับบ่มีเด้อสิแนอยู่นี่บกอยู่วันไตซสิวนี่เออจะอยู่นี่อยู่นี่จะได้อยู่นี่กับเพื่อนอีพีเด้แล้อเอออีพีแต่เธออีพีมันอยู่อพัวันมาอยู่ได้สิแกอยู่น้ำมันนี่ยได้เคยอยู่เต็นท์เนาะพออยู่เต็นท์เนาะเดี๋ยวพี่น้องโอ๊ยอนาคตกับจังหว่ากันเนาะบมื่คืนไปร้ายหรอกคืนไปร้ายมันจะสื่อจังไหนอนาคตกับปอยเป็นเรื่องของอนาคตซะ อยู่ปัจจุบันเนาะมีมีเนาะเนาะมีมีเนาะจะไงมาจะสิเป็นอย่างเป็นอย่างก็ญ่มาจีบเป็นอย่างเบาเลยเอาเสียงดังใหญ่ๆสิเป็นอย่างมันคือเสียโอายุเนาะโดแต่ว่าม euh you know ันแบบอันนี้มันคนอย่างเบาแล้วว่าสุกิดว่าลูกบาบีน่ะจะเป็นคนสายตาบอดีเลยแบบว่าสายตาสั่นสายตายังขนาดเวลาเวลาเ้าอุ้มไปออกแสงจ่าอันมากสีเงินตาจริงจรินะ มันเนื้อแบบเพชรข,ข้นขนาดอย่ยางเออหนังนิ่วมาพอดีเอาสบ,บายดีปลาลูกนะ,ะสบ,บายดีปลาลูกสบ,บายดีปลาลูกเอาสายสัมผัสสัมผัสหนังนิ่วก่อนเนาะหนังนิ่วนี่เฮียนพอไรแต่ตอนนี้เอาเยอะพอที่นะเฮียนพอไรเหรอปีตอนนี้ยี่ปีแปดแปดปีแล้วโอ้ยยังคือใจเต้นตึกตึกกูเต้นเต้นบ้านอะบ่เฮียนปอสี่ก้าง่ายไปอยากใหญ่ใบอยากเป็นอย่างเฮียนจบเป็นทหารน,นะเป็นทหาร โอ้ทหารเงีนเดอนหน่อยแล้วทหารฮะมากบอกด้ว่าแน่เลยมากมากทหารมันเทะวะโอ้มากเป็นทหารนี่วาสิเป็นทหารปกป่องสะเนาะถือปืนตุบตับตุบตับก็เจาตรงนี้งนี้ความฝันเป็นทหารตอนนังหน่อยนี่ความฝันกระชีแบบหนึ่งแต่ถาเบึงตอนใหญ่ว่าความฝันสิคือเก่าบอกก็ต้องทาเบึงไปกูได้มาคลิปสัมผัสยูทูบแบกอ่ะ กดไลค์กดติดตามใอย่าลืงใจบาสุขใจเด้อได้ยังมัมาตั้งพี่น้องเมื่อโบกมือมาตอบเออเดี๋ยวมันจะไปตอบเน่อันนั้นมันหลอกในี่สองมันหลอกเนาะคอมเมนต์เรื่องผัวมันก็ได้ด้วยพี่น้องเออเขาเมน่นชวนชวนชวนได้เขาก็อย่างใหนขึ้นฮะกัรขึ้นฮะผัวเพราะว่าตอนขอยไปถ่ายคลิปถ่ายยังก็เห็นไงก็เห็นเออขันหักกันกัดสิเป็นยังเนาะเออเรื่องความหักเลื่อเป็นเรื่องของตองคนเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่ม um> hmm? ันจะเป็นนะจ๊ะก็จะไปกินกับยังนะบ่าวกินกระปุกทัานเดี๋ยวไงไปบ่อยากเป็นยูทูบเบอร์บ่หืม่อยากเป็นเป็นยังคือผมอ่ะบอใช่คือผเป็นใช่คือผเป็นเนาก็คือฝึกเอ้ามกทหารมาบอท้านสิได้เป็นทหารดนนะ่นเลยเป็นยูทูบเบอร์นี่เป็นไหนแต่น่อยนตอนนี้ก็เป็นไรเห็ดไปเลยเสร็จปีใหม่มากพอดีเนาะพอดีเขาสีสัมผัสสาปปีใหม่นะ จูจิจับมาหน่อยเฉวบกับเพื่อแต่เพื่งแต่เเ็ดคลิปสามผ่านว่านี่คลิปสาวปีใหม่แด้วดังก่อนหมู่เดยข้าศัสท์ผ่านซ้ำข้าศัพท์ผ่านซ้ำไปใหม่ตอนน่ะคนเบิ่งเท่าไหร่สองหมื่นเจ็ดพันวิวเจ็ดสามหมื่นนั่นจ้าแสดงว่าคนมาเบิ่งขอยเนอกมาเบิ่งสองคนในเด้อพี่น้องปีใหม่สาลาไตจ้าปีใหม่เพื่นใดเพราไทยได้คนเคยเรเบิ่งเพื่นหลาย จ้าโดนี่ได้พัวแล้วไปโคดช่วงหลายอยู่บ่เด้อหลายคือกันเนาะเดี๋ยวพี่น้องทีมงานทีมงานรุ่นเก่าเ้าก็ชิมีซัมหนีเลยเนาะไ่มีไปฮะครอบครัวภาพไทยประเทศไทยทีมหลักแตกมีแต่คนหนึ่งที่สร้างครอบครัวคือนางโด้พึ่งในลูกยังบาซุกน้อยๆซาบิม่เนาะไฟสิได้ลูกก่อนกันทาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องยังน้องอัน กินว่าเพลสีรดุกอนกันพลสีดุกอนกันเออพนันกันแบบถ้วยถวยซื้อพเสีรดุกอนบอกอันกับบอกนี่น้อยนั่นเนาะบอกนี่น้อยมันเสี่อนตาอีก่มันล้มไพ่มันกะรัอมาขูบเอาคาร์สีไดาแสักวันนึงมันก็ต้องมีวันที่เป็นของฮาขูบเอาคารดเนาะข้าวบัเอ้าขูบแล้วเนาะขูบกระชวไหมครับไม้เาเอาเลยเออเนาะ เขาแต่กาเขาแ่นี้เขาเวรแท่งนักมากเลยไม่ที่ไปหาคูบของเขาไู้ใดหน้าตารีคูบอะไรกับไม้เขาเขาเอาเลยทำไมเ่ะเขาบอเอาเขาสัไมะกับมกเาน่นออยเอาเาไปคูบเขาอยอยากได้จพีนองคลิปนี้เขาก็ทีเบิรเพลงเที้เดอจะเป็นคลิปยังซับฝาตลอกตกแตกว่าเรื่องนันเรื่องนี้ห่วไปเบิร เจอกันใหม่คลิปหนาฝากกดไลค์กดติดตามกลังใจสองวอลสุกในเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหนาเดี๋ยวมื่อหนาสิผ้าไปแงไข่มดแดงแต่ว่าถามเศร้าร่มก่อนพี่น้องไข่มดแดงหนาจะกระลังสีตึงนึ่งมั้งเดือนหนากระตึ่งนาะเดือนนหไปบ่ายบายเด้อพี่น้องปิดคลิปลอกวันนี้เพราะว่าล้างคลิปสิเป่าพื้นซาบะนะบ้านเออวบาแล้ยขอชื่ว่า